สวัสดีเจ้า วันนี้แม่มดมาฝาก ข้อมูลไว้นิดหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ก็จะพยายามไลฟ์สดทุกๆวันนะคะ เวลาที่อเมริกาก็คือ 19 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาเวลาของแคลิฟอร์เนียค่ะ ส่วนเวลาในประเทศไทยประเทศลาวก็คือ 9 โมงเช้าจนถึง 11 โมงเช้านะคะ ก็ เราจะมีการพูดคุยกันนะเจ้า อัปเดตข่าวสาร สาระความรู้ต่างๆนะคะ ก็ ตอนนี้ก็มีการเปิดรับฟังว่าท่านใดมี topic หรือว่ามีเรื่องอยากจะให้พูด หรือว่ามีอะไรสอบถาม แต่ไม่ใช่เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับการไลฟ์ แม่มดทีวีก็สามารถส่งมาทาง LINE แอดนะเจ้า witchtv เจ้า ส่งมาทาง LINE แอดเป็นแนะนำ หัวข้อที่อยากจะรู้หรือว่าสอบถามได้นะเจ้า